ครับผม
ตัวนี้เป็น MG4
ราคา 969,000 บาท เป็น EV 100% ครับ
EV 100% เลย ปกติแบตเตอรี่วางงี้
แนวตั้งถูกต้องครับ
อันนี้วางงี้
วางเป็นแนวนอนแทน
นั่นหมายความว่า
จะเปลี่ยนจากการขับเคลื่อนล้อหน้าครับไปเป็นขับเคลื่อนล้อหลัง การขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยปกติจะมีในรถซูเปอร์คาร์เท่านั้น จะไม่ค่อยมีในรถทั่วไป
อ่าฮะ อ๋อ
ของเราถือว่าเป็นเจ้าแรกนะครับ
ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้425 กิโลโอ้โหอ่ะไม่ซื้อละยกเลิกไปเอาอันนั้นแทน อันนั้น 900,000 กว่าบาท
ครับเป็น EV วิ่งได้ไกลกว่าด้วยครับ
นะ นี่ครับ เวลาไปซื้อเนี่ยแล้วมาแต่งเนี่ยน่ารักมากเลยดูป้ายแดงราคา 600,000 กว่า ใช่ป่ะ พอเป็นมือสองอ่ะเฮ้ยต้นมึงบอกหน่อยกูไม่ได้พูด
ว่าอะไรนะ
เป็นมือสองเหลือเท่าไหร่
ก็สองกลางๆสองกลางๆพี่ 40
200,000 กว่า จากราคา 600,000 กว่า
ครับ
หวังว่าซูซูกิเขาจะไม่ได้ดูกูนะ
<laughs> ยังพี่ยัง
อันนี้ก็ในส่วนของ MG พอดีเรามาอยู่ที่บูธ MG นะครับมาดูตัวโมเดลนะครับซึ่งมีตัวใหม่ออกมา
จะเป็น MG4 ครับ แต่มีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยครับ ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นครับ ตัว D ราคาจะอยู่ที่ 869,000 บาทครับ ส่วนรุ่นท็อปก็คือรุ่นนี้เลยครับที่โชว์อยู่
อ่าฮะ
เป็นรุ่น X ครับ ราคา 969,000 บาท เป็น EV 100% ครับ
EV 100% เลย
ใช่ครับ ตัวนี้เรามีการเปลี่ยนก็คือวางแบตเตอรี่ในแนวนอน
ปกติแบตเตอรี่วางงี้
แนวตั้งถูกต้องครับ
อันนี้วางงี้
วางเป็นแนวนอนแทน
นั่นหมายความว่ามีพื้นที่
ตัวแบตเตอรี่
ที่มากขึ้น
ทำให้มีพื้นที่ใช้สอยในตัวรถเนี่ยครับเพิ่มขึ้น
ก็
ตัวนี้ครับจะเปลี่ยนจากการขับเคลื่อนล้อหน้าครับ ไปเป็นขับเคลื่อนล้อหลังทำให้เกิดศูนย์ถ่วงของตัวรถนะครับที่ดีขึ้นตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนจะไปอยู่ที่ด้านท้ายรถ
แตกต่างไง อ้าวเหรอฮะ
ทำให้ตอนนี้มันมีการวางศูนย์ถ่วงอยู่ที่
ข้อดี
50-50 เพราะนั้นการควบคุมรถจะง่ายขึ้นครับครับ
ไฟนี่เป็นแบบอะไรอันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นผมยัง
ก็เป็นโปรเจคเตอร์ LED ครับแต่ว่าจะเป็นลักษณะของ
งงๆอยู่
3 ดวง
อ่าฮะ
นะครับก็จะให้ความสวยงามมากขึ้นครับมันให้ความสว่างกว่าประหยัดแล้วก็ที่สำคัญก็คืออุณหภูมิของตัวโคมครับ
ประหยัด ครับ
มันจะไม่ร้อนมากเท่ากับหลอดฮาโลเจน
อ๋อแปลว่ารุ่นใหม่ก็จะเป็น LED หมดเลย
ใช่ครับจะสังเกตนะครับถ้าหลอดไฟที่มันเป็นฮาโลเจนนะครับโคมไฟเวลาเราใช้นานๆมันจะเหลือง
มันจะเหลืองต้นทำไงถ้าไฟเหลืองทำไมวะไปขัดเอาเหลืองก็ขัดเอา
ใช่ครับจะได้พื้นที่ค่อนข้างดีขึ้นให้ความหรูหราแล้วตัวนี้ก็จะมีการออกแบบในเรื่องของตัวสปอยเลอร์หลังครับเป็นแบบ
เจ๋งมากเลย
twin แบบนี้
ผมชอบตูดมันล่ะ
modern มากขึ้น
อ่าฮะครับผม
ครับทันสมัยมากขึ้นในเรื่องของตัวเทคโนโลยีของ MG ที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวระบบ iSmart หรือระบบกล้องรอบคันก็ยังมีเหมือนเดิม
อ่าฮะ ไอ้นี่มีช่วยอะไรไอ้นี่ช่วยอะไรเดี๋ยวมันยืน
ก็พวกนี้จะเป็นในเรื่องของพวกอากาศพลศาสตร์ครับรถที่มันเป็นทรงสปอร์ตส่วนใหญ่ก็จะเน้นลักษณะแบบนี้การขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยปกติจะมีในรถซูเปอร์คาร์เท่านั้นจะไม่ค่อยมีในรถทั่วไป
อ่า อ่า อ่าฮะ อ๋อ
ของเราถือว่าเป็นเจ้าแรกนะครับส่วนใหญ่
แล้วอันนี้เปิดยังไงครับท้าย
ครับก็จะเป็นเปิดอันนี้ครับ
อ๋อโอเคเอาไม่ได้มีไฟฟ้าใช่ไหมก็
อันนี้ไม่ได้ทำ
ไม่มีแบบเตะข้างหลังมาแล้วปั๊บเปิดอะไรไม่มีนะอันนี้
แบบไฟฟ้า แต่จริงๆไปสามารถไปติดตั้งเพิ่มเติมได้
อ๋อเหรอฮะติดตั้งที่ศูนย์หรือติดตั้งข้างนอกอ่ะ
ติดตั้งได้ครับ ติดตั้งที่ศูนย์เลยครับ MG เรามี ตัว kick sensor เพิ่มให้อยู่แล้ว
นี่ติดเซ็นเซอร์ตีนนี่ปุ๊บแล้วเปิดแล้วปิดเงี้ยติดประมาณเท่าไหร่ครับ
ขึ้นอยู่กับตัวรถประมาณตั้งแต่ 4,000 จนถึง 6,000
เอ้ยก็ไม่แพงนี่
ตอนนี้ครับการชาร์จของเราครับมันจะมีการชาร์จทั้งหมด 2 ส่วน 1 คือการชาร์จแบบ normal ครับชาร์จปกติเนี่ยครับเราจะรองรับไฟกระแสไฟได้ 6.6 กิโลวัตต์ hour ครับฉะนั้นมันจะใช้เวลาในการชาร์จ
ข้างหลังไหม
8 ชั่วโมงครึ่ง
8 ชั่วโมงครึ่ง
แบตเตอรี่มีขนาด 51 กิโลวัตต์ hour ครับวิ่งได้ 425 กิโลเมตรครับโอ้ครับ
โอ้โหชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้425 กิโลโอ้โห
ถ้า quick charge 30 นาทีครับ
แต่เต็ม80เอง
ใช่ครับ
อย่างนี้ทุกคนก็ quick charge ดีกว่า
สามารถทำได้ครับแต่มันจะมีค่า state of charge นะครับที่มันจะตก
อ๋อ
คือค่าความเสื่อมของตัวแบตเตอรี่ครับ
แล้วมัน quick charge
ฉะนั้นเราควรจะมีการชาร์จแบบ normal อย่างน้อยเดือนละ 1-2 ครั้งครับ
โอ้อันนี้เพิ่งรู้นะสมมติถ้า quick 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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วมันอายุแบตมันจะเสื่อมลงขนาดไหนครับเพิ่งรู้
อันนี้เราต้องวัดที่ค่าครับซึ่งของเราเนี่ยครับถ้ามันต่ำกว่า 80% ก็จะเกิดความเสื่อมของตัวแบตเตอรี่แล้ว
อ๋อแล้วอันนี้รับประกันแบตเตอรี่นานแค่ไหนครับ
รับประกัน 8 ปีครับ
8 ปีก็ง่ายๆ8 ปีเดี๋ยวค่อยว่ากันหน้าจอครับ
ตัวนี้ของเราครับปกติใน MG ครับจะมีการแยกหน้าจอผู้ขับขี่กับหน้าจอทัชสกรีนออกจากกัน
ตรงนี้ อันนี้ทัชอันนี้ไม่ทัช
ทัชสกรีนใช่ครับ
รถรุ่นใหม่เนี่ยไม่ค่อยมีเกียร์อย่างนี้แล้วเนาะเห็นเป็นอย่างนี้กันหมดแล้วส่วนใหญ่
ครับการเข้าก็จะง่ายขึ้นด้วยครับ
ชาร์จอะไรบ้างชาร์จ
จะเป็น wireless charger ครับสำหรับตัวท็อปจะมี wireless charger ให้
wireless charger ตรงนี้ก็ไม่มีมอเตอร์
ไม่มีครับ
ในนี้ข้างหน้าเนี่ยก็จะประกอบด้วยแค่ชุดแอร์น้ำหล่อเย็น
ข้างล่างไม่มีเลยนะแค่เอานี้ปิดไว้เฉย
ไม่มีอะไรเลยครับใช่ครับครับแล้วก็จะเป็นกล่องฟิวส์กับแบตเตอรี่สตาร์ทใช่นี้ครับแค่นั้นเองเพราะว่าตัวขับเคลื่อนที่มันเป็นมอเตอร์จะไปย้ายไปอยู่ด้านหลังหมดเราจำลองให้ดูจากตัวแพลตฟอร์ม
โล่งๆไป อ่าฮะ อ่าฮะ ตัวนั้นใช่ไหม
อันนี้จะเป็นมอเตอร์ที่ต่อช่วงกับตัวเพลาเลยครับ ครับช่วงล่างยังเป็น five link ด้วย
มันคืออะไรระบบอะไรครับไฟลิงไม่รู้จัก
เป็นการรับในเรื่องของตัวการโคลงของตัวรถนะครับ
อ๋อ
ยิ่งมีลิงก์มากครับมันจะเวลาเราเอนตัวของตัวรถหรือตกหลุมตกอะไรอย่างเงี้ยครับตัวรถมันจะไม่โคลงไปด้วยครับข้างหลัง
โอ้โห ราคารถ 8-9 แสนให้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยตรงนี้คือแบตเตอรี่ใช่ไหมฮะ
ได้ครับอันนี้คือตัวแบตเตอรี่ที่
แบตเตอรี่
เป็นแบบจำลองให้นะครับ
เดี๋ยวดูแบตเตอรี่จำลอง
ของเรานะมัน6โมดูลครับในแต่ละลูกก็จะมี20เซลล์ต่างหากครับ
เวลาเปลี่ยนเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นโมดูลหรือเปลี่ยนเป็นลูก
เปลี่ยนเป็นโมดูลก็คือยก1
อ๋อหนึ่งโมดูลเอามันจะแพงตรงนี้แหละไอ้ตรงแบตเตอรี่นี่แหละมีตัวไหนไหมครับที่เพิ่งออกมา
ถ้าใหม่สุดตอนนี้ก็จะเป็น MG4 อย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ MG4 อย่างเดียวนะครับโอเค
แต่ถ้าก่อนหน้านี้ก็จะเป็น MG VS ที่เป็นซีรีส์ไฮบริดนะครับ MG ครับเราทำแพลตฟอร์มที่เป็น
เรามีไหม
B-SUV อะครับออกมาทั้งหมด 2 รุ่นในเดิมทีครับก็คือ
อืม
MG ZS ที่เป็นรถน้ำมันล้วนนะครับกับ MG ZS EV ซึ่งก็คือเป็นรถไฟฟ้า 100% แบบนี้ สิ่งที่เขาเติมลงมาครับในซีรีส์ที่มันอยู่ระหว่างครับคือเรียกว่าซีรีส์ไฮบริดเราทำออกมาแยกเป็นอีก 2 รุ่น เราก็เลยทำ MG VS ออกมา
ตัวนั้นไฮบริด
คือรุ่นนู้น MG VS นะครับตัวท็อปจะอยู่ที่ 919,000 บาท
901,000 ตัวท็อปนะถ้าเป็นรุ่นของ HEV เนาะน้ำมันผสมกับ ไฟฟ้านะครับในตัวไอ้นี่คือ
ตัวนี้เช่นเดียวกันครับ เป็นลูกผสมเหมือนกัน แต่เป็น Plug-in Hybrid ก็คือพัฒนาขึ้นมาจากตัวไฮบริดนั่นแหละครับ
ไอ้งง
แต่สามารถชาร์จไฟเข้าไปเก็บในตัวแบตเตอรี่ได้ด้วย
เดี๋ยวถ่ายหลายคันนะ
ฉะนั้นตัวนี้แบตเตอรี่จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกครับ เป็น 16.6 กิโลวัตต์ hour ก็เลยทำให้สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้า 100% ได้ 67 กิโลครับ
อ๋อ
เติมน้ำมันด้วยครับ ขับด้วยไฟฟ้าด้วยครับ
ไฟฟ้าด้วย
ชาร์จไฟได้ ตัว Plug-in Hybrid ตัวท็อปจะอยู่ที่ 1,379,000 บาทครับ
1,300,000อันนั้น 901,000อันนี้ 1,300,000แพงขึ้นมา
ครับ
และถ้าเป็น EV
ถ้าเป็น EV ตอนนี้ได้รับส่วนลดรัฐบาลแล้วอยู่ที่ 123,000 บาทครับ
สูงสุด ตัวนวัตกรรมนี้คือใหม่สุดถูกไหม
ครับ
ใหม่สุดเป็น 1,200,000
3,000 บาท
แต่อันนั้น 1,300,000งั้นซื้ออันนี้แล้วกัน ซื้ออันนี้ดีกว่า EV
เดี๋ยวก่อนครับวันนี้รถ
เพราะว่า
EV รุ่นนี้เปิดตัวใหม่ล่าสุดถูกกว่าด้วยครับ
โอ้ ตัวนี้
969,000 บาท
1,20,000อันนั้น 900,000ไม่ซื้อละยกเลิกไปเอาอันนั้นแทนอันนั้น 900,000 กว่าบาท
ครับเป็น EV วิ่งได้ไกลกว่าด้วยครับ
นะ
425 กิโลวิ่งได้ถึงไหน ผมเคยจับกิโลมาแล้ว เอาวิ่งประมาณนี้เลย จากกรุงเทพเนี่ยไปขอนแก่นพอดีเป๊ะเลย รถนะครับ เราวิ่งได้ประมาณ
พัฒนาไป
380 หรือ 400 นะครับ
โอ้เยอะมากแล้ว
เป็นระยะที่เพียงพอแล้วครับ ปกติอะครับ เราจะต้องมีการพักอย่างน้อย 1 สถานีอยู่แล้ว
เราขับรถเนี่ยนะ2 ชั่วโมงก็ต้องพักแล้ว
เพียงแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีการขับขี่แบบใหม่ครับ ก็คือเราต้องมีการวางแผนว่าเราจะไปชาร์จสถานีที่ตรงไหน เพราะว่ามันจะต่างกับรถน้ำมันและถ้ารถน้ำมัน
ประเด็นคือเวลา ที่ไหนก็ได้
ปั๊มยังมีเยอะให้เราเห็น
ใช่ใช่
ครับแต่พอไฟฟ้าครับ เราต้องโหลดแอปพลิเคชันมารอครับ เพื่อที่จะ standby ในการค้นหาสถานีชาร์จ
ไปต่างจังหวัด ก็ต้องรู้ว่าโรงแรมไหนมีที่ชาร์จ
ครับถ้าในกรุงเทพแทบจะไม่มีปัญหาเลยครับ เพราะว่าเข้าได้ทุกที่
ไม่มีปัญหา
แต่พอต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
ตามหัวเมืองมีแน่นอนครับ
ข้อมูลแน่นมากเอาเป็นว่าทำรถมา18 ปีเพิ่งรู้
ตัวนี้ก็เป็นฮุนไดนะคะ
อ่าฮะ
Staria ค่ะรุ่นพรีเมียมซึ่งเป็นตัวท็อปของตัว
สตาร์เลีย
Staria เลย มีกล้องรอบคันเลย 360 องศา เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ Shift by Wire ค่ะ ไม่ต้องเข้าเกียร์เหมือนตัว H1 แล้ว ไฟท้ายจะเป็น LED ค่ะ ช่วงล่างตัวนี้จะเป็น Multi-Link มีตัวช่วยเบรกอัตโนมัติด้วย ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
แล้วเราตั้งใจจะถอยชนได้ไหม
ตั้งใจจะ
แบบเมียที่บ้านยืนอยู่ข้างหลังแล้วเราแบบตั้งใจถอยชนอะไรอย่างเงี้ยมันจะหยุดให้เราปะ สวัสดีนะครับผมเอ็มนะครับจากสยามอินเตอร์การประมูลลูกค้าท่านใดต้องการเปลี่ยนรถขายรถนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องรถมือสองจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ต้องดาวออกรถได้เลยออกรถ0 บาทสามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 02-119-7111 หรือติดต่อที่ line @sia.co.th เชิญนะครับที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับ